EP 103 นายหญิงใหญ่เซียวกำลังฝันที่จะได้เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ทำเส้นริวิราเซียวฉางเฉียนเอาฝ่ามือถูกันไปมาพร้อมถอนหายใจพูดขึ้นว่าแม่ครับช่วงนี้ผมตั้งใจจะส่งคนไปเยี่ยมจริงรับครอบครัวต้องร่างหลินมาเป็นแขกที่บ้านจากนั้นก็พูดคุยกับพวกเขาหวังว่าพวกเขาจะยกตงร่างหลินให้แต่งงานกับไฮหลงท่านเห็นว่าอย่างไรตระกูลตงหรือนายหญิงใหญ่เซียวถอนหายใจพูดขึ้นว่าครั้งก่อนไฮหลงทอดทิ้งต่างร่างหลินแล้วหนีไปเห็นที่ตงร่างหลินน่าจะไม่พอใจอย่างมากเซียวฉางเฉียนพูดขึ้นว่าผมคิดว่าเรื่องเล็กแค่นี้น่าจะไม่เป็นไรเรื่องระหว่างสองตระกูลเดิมก็เป็นสิ่งที่ต้องเกื้อกูลกันอยู่แล้วทุกคนให้ความสำคัญกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นมากกว่าตระกูลเซียวของเราถึงแม้จะสู้ตระกูลตงไม่ได้แต่หากได้ทำความร่วมมือกับตี้หาวกรุ๊ปอนาคตก็จะยิ่งรุ่งเรืองไม่แน่ตระกูลตงอาจจะยินดีกับเรื่องนี้นายหญิงใหญ่เซียวครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็พยักหัวพูดขึ้นว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันจะลองเชิญดูสิว่าคนของตระกูลตงที่จะมาเที่ยวเมืองจินหลิงไหมดีครับเซียวฉางเฉียนรีบพูดขึ้นอีกว่าแม่ครับตระกูลตงเป็นตระกูลใหญ่หากเราไม่มีคฤหาสน์ที่หรูหราอาจจะต้องขายขี้หน้าให้กับตระกูลตงนั่นคงจะไม่ดีแน่พูดเสร็จเขาก็พูดต่ออีกว่าหากได้คฤหาสน์ในทัมสันริวีราของเย่เฉินมาถึงตอนนั้นเมื่อตระกูลตงมาเป็นแขกเห็นคฤหาสน์ในทัมสันริวีราก็จะเห็นค่าของตระกูลเซียวเราท่านว่าจริงไหมนายหญิงใหญ่เซียวพยักหัวคนอาศัยเสื้อผ้าพระอาศัยทองหุ้มอาศัยอยู่ในคฤหาสน์กว่าพันล้านถือเป็นการเพิ่มบารมีให้กับตระกูลเป็นอย่างยิ่งบวกกับเดิมในใจของเธอก็อยากจะได้คฤหาสน์ในทัมสันริวีราของเย่เฉินอยู่แล้วนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะได้ลงมือดังนั้นเธอจึงพูดขึ้นอย่างมีอำนาจว่าพรุ่งนี้เรียกครอบครัวของน้องชายเธอมายังคฤหาสน์ฉันจะพูดกับพวกเขาด้วยตัวเองเซียวไห่หลงสองพี่น้องมองตากันในใจยินดีเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ครอบครัวของเซียวฉางควรอาศัยบริษัทในการเลี้ยงชีพส่วนนายหญิงใหญ่เซียวก็เป็นผู้นำตระกูลขอเพียงนายหญิงใหญ่เอ่ยปากครอบครัวของเซียวฉางควรยังจะกล้าขัดข้องอะไรนายหญิงใหญ่สั่งให้เขายกคฤหาสน์มาให้เขาจะกล้าปฏิเสธไหมด้วยความรักที่นายหญิงใหญ่มีต่อตนคฤหาสน์หลังนี้หากได้มาจากเย่เฉินแล้วต่อไปก็จะกลายเป็นของครอบครัวตนแล้วเช้าวันที่2เซียวฉางควรได้พาลูกสาวลูกเขยรีบเดินทางมายังคฤหาสน์ตระกูลเซียวเซียวชูรันดึงเปิดประตูด้วยพูดไปได้ว่าพ่อคะคุณย่าโทรมาอามพ่อไปได้บอกไหมว่ามีธุระสำคัญอะไรบอกว่าไปถึงแล้วค่อยคุยเซียวฉางควรพูดขึ้นว่าลุงใหญ่เซียวฉางเฉียนของลูกก็จะมาเย่เฉินขมวดคิ้วสถานการณ์แบบนี้ยังไงก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่เซียวชูรันพูดขึ้นอย่างไม่พอใจว่ายังจะมีเรื่องอะไรอีกหนูคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นเรื่องของคฤหาสน์เรื่องคฤหาสน์เดี๋ยวเย่เฉินอธิบายให้คุณยายฟังให้ชัดเจนก็พอแล้วเซียวฉางควรก็ไม่คิดอะไรมากรีบเข้าไปในรถแล้วก็เร่งให้เย่เฉินขับรถออกไปประมาณ9 โมงกว่ารถก็ได้ขับมาจอดตรงหน้าประตูคฤหาสน์ตระกูลเซียวทั้งครอบครัวเดินเข้าไปในห้องโถงเย่เฉินกวาดสายอามองดูแล้วก็ขมวดคิ้วขึ้นมาเห็นนายหญิงใหญ่เซียวนั่งอยู่บนเก้าอี้ไท่สื่อที่อยู่ตรงกลางเซียวฉางเฉียนยืนอยู่ด้านข้างส่วนเซียวไห่หลงสองพี่น้องยืนอยู่อีกข้างนอกจากพวกเขาแล้วยังมีญาติผู้อาวุโสของตระกูลเซียวอีกหลายคนนั่งอยู่สองด้านในห้องโถงยังมีญาติยืนอยู่อีกสองด้านมองมาอย่างถมึงทึงก็แค่ออกไปท่องเที่ยวเรื่องเล็กแค่นี้เองทำถึงขั้นอย่างกับจะเปิดศาลเลยหรือกลอย่างเซียวฉางควรปกติก็เป็นคนขี้ขลาดไม้สามอันไม่สามารถทำอะไรให้ได้ตอนนี้เขาเห็นสถานการณ์แบบนี้แล้วยิ่งหัวหดไปเลยเรียกแม่ด้วยเสียงสั่นเทา แล้วก็ยิ้มแย้มเรียกขึ้นว่าพี่ชายใหญ่เซียวฉางเฉียนทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินไม่สนใจเลยสักนิดนายหญิงใหญ่เซียวพยักหัวพูดขึ้นว่าเซียวฉางควรทำเป็นถามขึ้นว่าแม่ครับวันนี้ที่เรียกผมมามีธุระอะไรหรือเรื่องคฤหาสน์ในไทม์ซันริวีราเป็นยังไงกันแน่นายหญิงใหญ่เซียวถามขึ้นอย่างเย็นชาเซียวฉางควรรีบพูดขึ้นว่าคฤหาสน์หลังนั้นประธานหวังยกให้กับเย่เฉินก่อนหน้านี้เย่เฉินได้ช่วยเขาดูฮวงจุ้ยเซียวไห่หลงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นอย่างผิดแปลกว่าหากเป็นการดูฮวงจุ้ยก็สามารถดูจนได้คฤหาสน์ตระกูลเซียวเราทุกคนก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วล้วนไปเป็นคาถาหลอกลวงเงินกันเถอะภายในห้องโถงล้วนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะได้ยินพวกญาติพี่น้องหัวเราะเยาะเซียวฉางควรรู้สึกเก้อเขินทำได้เพียงยิ้มแย้มส่วนเซียวฉางเฉียนหัวเราะด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมพูดขึ้นว่าแม่ครับไม่ว่าเย่เฉินจะเป็นยังไงประธานหวังก็ได้พูดอธิบายชัดเจนแล้วซึ่งได้ยกให้เขาเป็นการตอบแทนจริงๆเรื่องนี้ก็นับว่าได้ถามอย่างชัดเจนแล้วน้องรองก็ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้วเซียวฉางคุณมองดูพี่ชายคนโตอย่างขอบคุณและปลื้มปิติปกติพี่ชายคนโตไม่เห็นตนเองอยู่ในสายตาเลยพรุ่งนี้กลับช่วยตนเองพูดช่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆเซียวฉางเฉียนยิ้มแย้มแล้วหันไปพูดกับนายหญิงใหญ่เซียวว่าแม่ครับแม่ไม่ต้องถามว่าคฤหาสน์ได้มาอย่างไรแล้วยังไงประธานหวังเองพูดแล้วว่ายกให้เย่เฉินพวกเราก็ไม่ต้องเป็นเกงวลอะไรแล้ว นายหญิงใหญ่เซียวพยักหัวพูดกับเซียวฉางควรว่าฉางควรพี่ชายใหญ่ของลูกอยากที่จะดองกับตระกูลตงให้ไห่หลงสู่ขอตรงรังลินของตระกูลตงลูกเห็นว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนี่เป็นเรื่องที่ดีเซียวฉางควรหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าตระกูลตงเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงหากได้ดองกับตระกูลตงนับว่าเป็นผลดีกับตระกูลเซียวของเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงนายหญิงใหญ่เซียวพูดขึ้นอีกว่าแต่บ้านของเราเมื่อเทียบกับตระกูลตงนั้นแตกต่างกันมากต่อให้พี่ชายของลูกมีความตั้งใจนี้แต่ก็ไม่มีหน้าไปพูดกับตระกูลตงเซียวฉางควรพยักหัวอย่างมุ่งมั่นพูดออกมาอย่างจริงใจว่าแม่ครับความจริงแล้วผมก็คิดว่าตงร่างหลินน่าจะไม่พอใจไห่หลงสีหน้าเซียวไห่หลงย่ำแย่อย่างที่สุดจึงพูดขึ้นว่าลุงรองลุงพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเซียวฉางควรเพิ่งรู้ตัวว่าพูดจาผิดไปจึงรีบพูดขึ้นว่าดูสิลุงไม่ใช่หมายความแบบนั้นลุงอยากจะพูดว่าตระกูลเซียวของเราเมื่อเทียบกับตระกูลตงค่อนข้างแตกต่างกันมากนายหญิงใหญ่เซียวพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าเมื่อคนของตระกูลตงมาก็จะไม่ดูแคลนพวกเราเซียวฉางควรถามขึ้นอย่างตกใจว่าแม่ครับแม่เตรียมที่จะเปลี่ยนบ้านหรือนายหญิงใหญ่เซียวพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าฉันอยากที่จะเปลี่ยนให้ดีกว่านี้แต่ก็ไม่มีตังขนาดนั้นเซียวฉางควรได้ยินประโยคนี้แล้วก็รีบพูดขึ้นว่าหากแม่ต้องการเงินผมมีอยู่ล้านกว่าบาทนายหญิงใหญ่เซียวพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าคฤหาสน์หลังหนึ่งก็ตั้งหลายพันล้านล้านกว่าบาทจะพอทำอะไรพูดพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องพูดว่าฉางควรเธอมีคฤหาสน์ในไทม์เซนริวีราอยู่แล้วไม่ใช่หรือใช่ครับเซียวฉางควรยังไม่รู้เรื่องรู้ราวถามขึ้นอย่างซื่อบื้อทำไมหรืออะไรยังไงหรือสีหน้านายหญิงใหญ่เซียวแสดงท่าทีไม่พอใจพร้อมพูดขึ้นว่าฉันเป็นแม่ของเธอเธอทนเห็นฉันอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังเก่านี้มาตั้งนานหลายปีขนาดนี้หรือตอนนี้เธอมีคฤหาสน์ในทำสั้นริวีราไม่ควรที่จะยกให้แม่คนนี้ได้อยู่อย่างสุขสบายให้ฉันได้เข้าไปอยู่ก่อนหรือ EP 104 เซียวฉางควรนึ่งไป แล้วก็รีบพูดขึ้นว่าแม่ครับคฤหาสน์หลังนั้นตระกูลหวังยกให้กับเย่เฉินไม่ได้ยกให้ผมนายหญิงใหญ่เซียวหงุดหงิดและขี้เกียจที่จะอ้อมค้อมอีกต่อไปแล้วพูดขึ้นมาดงอยมกว่าเย่เฉินเป็นลูกเขยของตระกูลเซียวคฤหาสน์ที่ตระกูลหวังยกให้เขาก็ต้องกลายเป็นของตระกูลเซียวฉันในฐานะที่เป็นผู้นำตระกูลเซียวไม่คู่ควรที่จะได้อยู่คฤหาสน์ของตระกูลเซียวหรือเย่เฉินที่ยืนอยู่ด้านข้างหัวเราะอย่างเย็นชาเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดอะไรก็เพราะรู้ว่าการรวมตัวของคนในตระกูลในวันนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ดีแน่ที่แท้นายหญิงใหญ่อยากได้คฤหาสน์ของตนเองคราวนี้เซียวฉางควรฟังรู้เรื่องแล้วเหงื่อไหลท่วมหัวอ้ำอึ้งจนพูดจาไม่ออกหันไปมองดูเย่เฉินสีหน้าเต็มไปด้วยความลำบากใจเซียวฉางเฉียนพูดขึ้นอย่างที่ดีอกดีอยู่ด้านข้างว่าฉางควรเธอเป็นพ่อตาของเย่เฉินหากเขากล้าไม่เชื่อฟังคำของเธองั้นเขาไม่กลายเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหรือเธอยังจะมีตำแหน่งฐานะอะไรพูดถูกนายหญิงใหญ่เซียวผงกหัวอย่างพอใจดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความโลภคิดว่าจะได้เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ในทำเส้นริวิราเธอก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นอย่างที่สุดเซียวชูหอรันพูดขึ้นอย่างอดทนไม่ไหวว่าคุณย่าคะคฤหาสน์ไม่ใช่ของตระกูลเซียวเราพวกคุณอยากได้คฤหาสน์ต้องถามความคิดเห็นของเย่เฉินก่อนหากเย่เฉินไม่ยินยอมให้ใครก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปนายหญิงใหญ่เซียวขมวดคิ้วมองดูเซียวชูรันอย่างรู้สึกไม่พอใจอย่างมากพูดมากนายหญิงใหญ่เซียวมองดูเย่เฉินอย่างเย็นชาพร้อมขึ้นอย่างไม่เกรงใจว่าคฤหาสน์หลังนี้ตระกูลหวังยกให้เธอเป็นเพียงลูกเขยคนหนึ่งไม่มีสิทธิ์อาศัยอยู่พรุ่งนี้ไปรับเงิน100,000ที่แผนกการเงินของบริษัทถือเป็นรางวัลที่เธอได้คฤหาสน์มาคำสั่งของนายหญิงใหญ่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบคมไม่ให้ได้แสดงความคิดเห็นเลยเซียวฉางเฉียนพูดขึ้นว่าเย่เฉินเงิน100,000ถือว่าไม่น้อยแล้วเศษสวะอย่างเธอคงไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้เย่เฉินค่อยๆเงยหัวขึ้นพร้อมพูดขึ้นว่าเงิน100,000เดียวก็อยากที่จะซื้อคฤหาสน์ของทำเส้นริวิราที่มีมูลค่าหลัก 3,000 ล้านหรือนายหญิงใหญ่เซียวคุณไม่ไร้ยังไงไปหน่อยหรือน้ำเสียงของเขาหนักแน่นดังเข้าไปในหูของทุกคนที่อยู่ในนี้อย่างชัดเจนทุกคนต่างก็ตกอยู่ในอาการตกตะลึงเงียบไปทั่วทั้งห้องโถงสายตาทุกคนต่างก็หันมามองเย่เฉินตกตะลึงหวาดหวั่นคิดไม่ถึงเซียวชูหรันก็ตกตะลึงเธอเองก็คิดไม่ถึงว่าเย่เฉินจะกล้าขนาดนี้นายหญิงใหญ่เซียวโกรธจนหน้าเขียวตบโต๊ะอย่างแรงพร้อมตะคอกพูดกันว่าสารเลวกล้าแม้กระทั่งเถียงฉันใครอยู่ข้างนอกมาล่าตัวเยเซชิหน้าอกไปไม่ให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อดดีอย่างที่สุดเซียวไห่หลงพูดขึ้นว่าท่านย่าผมคิดว่าควรที่จะลงโทษด้วยกฎของตระกูลเขาเป็นแค่เขยคนหนึ่งกล้าอวดดีถึงขนาดนี้ไม่เจียมตัวเลยเซียวฉางคุณมองดูเย่เฉินกลับไม่กล้าพูดอะไรเลยผู้หลักผู้ใหญ่เย่เฉินพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเป็นคนที่คู่ควรแก่การให้ความเคารพพวกคุณที่อยู่ที่นี่นอกจากพ่อตาของผมเซียวฉางควรมีใครคู่ควรให้ผมเคารพนับถือคนพวกนี้โลภมากอย่างที่สุดเขาไม่อยากทนตั้งแต่แรกแล้วนายหญิงใหญ่เซียวในฐานะที่เป็นแม่ของเซียวฉางควรกลับไม่เห็นค่าของลูกชายคนรองคนนี้ไม่เห็นอยู่ในสายตาเลยเซียวฉางเฉียนในฐานะที่เป็นพี่ชายแท้ๆของเซียวฉางควรกลับดูถูกเข้ามาตลอดไม่เพียงเท่านี้ยังอยากที่จะแย่งชิงทุกอย่างของน้องชายส่วนเขาที่มาเป็นเขยของตระกูลเซียวคนพวกนี้ยิ่งไม่เคยเห็นหัวเลยแม้กระทั่งไม่เคยเห็นเย่เฉินอยู่ในสายตาเลยมีเพียงเซียวฉางควรที่เห็นแก่ความเป็นญาติพี่น้องไม่ยอมที่จะแตกหักส่วนเซียวชูรันก็ถูกรังแกมาตลอดในฐานะที่เป็นตัวแทนความร่วมมือของตี้ฮาวกรุ๊ปจึงยังพอมีค่าในตระกูลเซียวทั่วทั้งตระกูลเซียวต่างก็กดขี่อยู่บนหัวครอบครัวพวกเขายอมให้รังแกดูถูกมาตลอดเย่เฉินเห็นแก่ภรรยาของตนจึงยอมอดทนไว้แต่คิดไม่ถึงว่า คนพวกนี้จะได้ยังไงถึงขนาดนี้คิดอยากที่จะแย่งเอาคฤหาสน์ของตนเย่เฉินคุณกล้าพูดแบบนี้กับท่านยายเซียวไห่หลงพูดขึ้นอย่างโมโหว่าวันนี้ยังไงก็จะต้องสั่งสอนคุณให้ได้อย่างคุณน่ะหรือเย่เฉินหัวเราะเย้ยพร้อมพูดขึ้นอย่างดูถูกว่าเซียวไห่หลงอย่างคุณในสายตาของผมคุณเป็นเพียงหนอนตัวหนึ่งที่น่าสงสารต่ำต้อยเหมือนดังมดบางอาจนายหญิงใหญ่เซียวลุกขึ้นยืนพร้อมพูดขึ้นอย่างเสียงดังว่าเย่เฉินคุกเข่าก้มหัวขอโทษแล้วก็ยกคฤหาสน์มาฉันจะให้อภัยเธอในครั้งนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะให้ชูรันหย่ากับเธอเดี๋ยวนี้แล้วขับไล่เธอออกไปจากตระกูลเซียวให้เธอไปเร่ร่อนอยู่ข้างถนนอยู่อย่างตายทั้งเป็นเซียวชูรันที่ก้มหน้าหิวตลอดรีบเงยหน้าขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้าเย่เฉินพร้อมพูดว่าฉันไม่เห็นด้วยเพียงเพราะว่าท่านเป็นย่าของฉันหรือเพราะว่าท่านเป็นผู้นำของตระกูลเซียวพวกคุณกดขี่พ่อของฉันรังแกเย่เฉินยังเห็นคนในครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวเดียวกันไหมฉันจะไม่มีวันหย่ากับเย่เฉินเธอนายหญิงใหญ่เซียวโกรธโมโหอย่างที่สุดชี้หน้าเซียวชูหรันพร้อมพูดกับเซียวฉางควนด้วยเสียงเข้มว่าเธอดูลูกสาวของเธอสิเข้าข้างคนอื่นให้เธอก็คุกเข่าลงด้วยเหมือนกันเซียวฉางควนค่อยๆเงยหัวขึ้นสายตาจ้องมองนายหญิงใหญ่เซียวจากที่เคยมีท่าทีอ่อนน้อมสีหน้าของเซียวฉางควนในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจเซียวฉางเฉียนไปน้องรองของตนคนนี้ปกติเป็นคนที่ขลาดมากอยู่ในบ้านก็เป็นคนกลัวเมียต่อหน้านายหญิงใหญ่เซียวก็ไม่กล้าเถียงสักคำแต่ตอนนี้กลับกล้าใช้สายตาแบบนี้จ้องมองดูนายหญิงใหญ่เซียวตอบพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มว่าน้องรองยังไม่รีบใช้ให้ลูกสาวกับลูกเขยคุกเข่าลงแม่จะได้หายโกรธปกติเซียวฉางควรจะเป็นคนที่ขี้ขลาดที่สุดตอนนี้กลับมีสีหน้าเขียวพร้อมพูดขึ้นว่าพี่ชายคฤหาสน์คนอื่นยกให้กับเย่เฉินเรื่องนี้พี่ยิ่งไม่ต้องยุ่งคฤหาสน์หลังนี้มีมูลค่ากว่าพันล้านมูลค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติของตระกูลเซียวด้วยซ้ำพวกคุณมีสิทธิ์อะไรมายึดครองเธอลูกอกตัญญูนายหญิงใหญ่เซียวโกรธจนตัวสั่นคว้าถ้วยชาบนโต๊ะไม้สีแดงขึ้นมาแล้วโยนไปหาเซียวฉางควรเซียวฉางควรไม่หลบไม่หนีถูกถ้วยชาที่โยนมากระทบหัวเขียวช้ำเป็นแผลกว้างน้ำชาไหลลงอาบแก้มของเขาใบชาเปื้อนไปทั้งตัวเขาก็ยังไม่ขยับพ่อข้าเซียวชูหรันร้องเรียกอย่างเจ็บปวดใจดวงตาแดงก่ำตัวเธอเองถูกลบหลู่ได้แต่ยอมไม่ได้ที่จะให้ใครมาลบหลู่พ่อของตนเซียวฉางควรยอมปล่อยให้น้ำตาไหลอาบหน้าเงยหน้ามาพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าแม่ครับหากไม่มีธุระอย่างอื่นพวกเราขอตัวกลับก่อนพูดเสร็จเขาหันไปพูดกับเย่เฉินกับเซียวชูหรันว่าเราไปกันเถอะหันไปแล้วเดินออกไปอย่างไม่หันกลับมาอีกเซียวชูหรันเช็ดน้ำตามองดูทุกคนด้วยความเกลียดชังแล้วก็หันหน้าเดินจากไปอย่างไม่ลังเลเย่เฉินไม่แม้แต่จะมองใครสักคนแล้วก็หันหน้าจะเดินจากไปเซียวฉางเฉียนโกรธจนแทบจะตุดิ